ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับเขาบอกกันว่าคนเราเนี่ยถ้าหากว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะมันต้องไม่กลัวความล้มเหลวมันต้องกล้าที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะฮะวันนี้ผมมี CEO ที่อายุน้อยเหลือเกินนะฮะอายุน้อยมากๆฮะแต่ว่าทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ทำง่ายๆนะทำยากนะวันนี้เชิญมาพูดคุยกันหน่อยนะครับคุณณัฐ พชรกฤษชื่นชมนะครับประธานบริหารบริษัทพัชรกฤษ Property จำกัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีกอล์ฟครับสวัสดีเกมครับ
สวัสดีค่ะ
โทษนะอย่าว่ากันนี้เลย
ครับผม
เออ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
28 ปีครับตอนนี้
โอ๊
คุณผู้ชม
ย ต้องเรียกอะไรต้องเรียกคุณลุงกอล์ฟอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs>
ไม่ใช่นะ
28จริงเหรอ
ครับผม
โอ้โหมันเริ่มต้นยังไงอ่ะเข้าไปได้ยังไงธุรกิจเนี้ย
เด็กมาก
คือต้องบอกก่อนว่าเริ่มจากผมเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จนั่นแหละครับก็แสวงหาโอกาสตั้งแต่เด็กๆเลย
ฮะ ครับ
ช่วงที่ยังเรียนอยู่สมัยมัธยมหรือว่ายังเด็กๆเนี่ยเราก็พยายามหาโอกาสที่จะทำรายได้
เออ
ใช่ครับก็มีโอกาสได้ ไปเจอคนติดป้ายประกาศขายบ้าน มีคนกำลังติดป้ายประกาศเลยเราก็ถาม
มันจะเห็นอยู่เรื่อยๆนะเยอะแยะไปหมด
ใช่ใช่ครับเราก็วิ่งเข้าไปถามเลยเอ๊ะพี่ทำอะไรครับติดป้ายทำอะไรอยู่เขาบอกว่าน้องแนะนำไหมแนะนำหาคนมาซื้อบ้านให้พี่สิเดี๋ยวน้องจะได้เงิน
ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
เออ
ตอนนั้นเนี่ยประมาณอายุ15-16เอง
อ๋อก็มีโอกาสนะมีโอกาส
ช่วงแบบ ม. ต้นอะไรเงี้ยครับ
เผื่อเจอใครอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
วิ่งเล่นอยู่แถวนั้น
โอ้โห
วิ่งเล่นอยู่
เออ
จริงๆก็เป็นคนทำทุกอย่างครับทำรายได้เสริมอะไรเราก็ทำอะไรที่มันทำได้รายได้แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ถามว่าอ้าวจริงๆเหรอแค่แนะนำก็ได้เงินแล้วเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าลองดูสิแนะนำมาแล้วก็จะได้เงิน อันนั้นคือจุดเริ่มต้นครับที่เราพยายามแสวงหาว่าเอ๊ะ
อืม
ว่าวงการอสังหาริมทรัพย์ที่มันมีการแนะนำให้ขายบ้านหรืออะไรเงี้ยมันทำยังไงก็ปรากฏ
ตอนนั้น เรายังไม่รู้เลยใช้คำนี้ได้ไหม
ไม่รู้เลยครับก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็
ไม่รู้อะไอ้ฝากขายบอกต่ออะไรมันคืออะไรอะในหน้าคืออะไร
ไม่รู้ว่าอะไรทำได้เงินทำไปหมดฮะ ไม่รู้เรื่องเลยจำนองขายฝากคืออะไรไม่รู้จักหมดเลยครับแต่ก็พอเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้ศึกษามันมากขึ้น
อืม
ครับ
ศึกษาไปเรื่อยๆประสบการณ์ก็หล่อหลอมทำให้เราได้เจอ investor เก่งๆทำให้เราเจอ เจ้าของโครงการใหม่ๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ เราก็อยู่ในวงการอสังหามาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ครับ
โอ
โอ้โห้
นะคะจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ทางคุณนัทเองไม่ได้มีแค่บริษัทเดียวนะคะ
ถูกครับ
มีถึง3บริษัทด้วยกัน
<laughs> ใช่ครับ
เออเออ
ปีนี้เพิ่งเปิดตัวไปครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะค่ะ
ก็ปีนี้เพิ่งเปิดตัวอีก2บริษัท
อืมอืมอืม
ก็บริษัทหลักก็คือบริษัทพัชรกิจ Property นะครับอันนี้ก็ทำมานานละแล้วก็เราเปิดตัว SP Leasing and Guarantee ขึ้นมาเพื่อเป็นเรื่องของ Leasing
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเพื่อจะขยายกลุ่มลูกค้าในเรื่องของการสนับสนุนทางด้านการเงินมากขึ้นใช่ครับแล้วก็อีกบริษัทเป็น
บริการทางการเงิน อืม
SP Property ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนเริ่มแรกๆอ่ะมันมีปัญหามีอุปสรรคไหม
อ๋อต้องบอกว่าปัญหากับอุปสรรคเนี่ยเป็นของคู่กัน
เออ
เขาบอกว่าก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จเราต้องล้มเหลวก่อน
เออ
ก็จริงๆผมว่าความล้มเหลวเหล่านั้นแหละคือครูชั้นดีแล้วก็เป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรามีวันนี้ได้ครับ
เออเออมันมีไหมล่ะที่แบบว่าเราไปเล็งละตรงเนี้ยน่าจะขายได้
อ๋อแน่นอนนะ
แต่มันไม่ได้
<laughs> แน่นอนครับมีตลอดครับมีตลอด
อืม
ก็เจ็บมาเรื่อยๆ
เจ็บมาเรื่อยๆแต่ความเจ็บที่ทำให้เรามัน
เป็นประสบการณ์
ใช่มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นครับ
ค่ะ
เออเออเอาจริงอะเวลาคนฟังว่าอสังหาริมทรัพย์อะ คำจำกัดความมันคืออะไร
คำจำกัดความจริงๆอสังหาริมทรัพย์มันค่อนข้างกว้างครับ
ครับ
เราอาจจะพอพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เราก็พูดถึงที่ดินบ้านคอนโดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์มันมีในเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆเช่นการเงินเข้ามาใช่ครับหรือว่าในเรื่องของการโรงแรม
เออ อืมอืม อืมอืมอืม
ครับการพัฒนาโครงการมีหลายรูปแบบมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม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 
ใช่ครับ
อืมนะคะ
คุณพ่อคุณแม่มาทักบ้างไหม
ครับ
อย่าไปทางนี้เลยลูกเอ้ยมันยากนะเออ
ต้อง
เออ
ผมว่าที่บ้านผมเลยว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะคาดไม่ถึง <laughs> คาดไม่ถึงแต่จริงๆเขาจะเห็นผมตั้งแต่เด็กแล้วว่าผมเป็นคนที่แบบพยายามจะทำมาหากินพยายามทำธุรกิจมาตลอดมีโอกาส
เออ
ค่ะ
เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองตั้งแต่อายุ16เลย
โอ
อื้
ใช่ครับก็แบบไปเป็นลูกจ้างร้านอาหารก่อนจากตอนนั้นเราก็พยายามหาทางทำร้านอาหารเป็นของตัวเองทำน้ำดื่มทำเบเกอรี่ทำมาทุกอย่างครับบริษัททัวร์ก็ทำมาแล้ว
ม ค่ะ โอ้โฮ นะคะ
ก็คือชอบทำมาหากินอ่ะ
ใช่คนรอบตัวก็ ชอบทำมาหากินมาก
เออนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือมาจบลงที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบเกือบจะครบวงจรแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ ธุรกิจอสังหาเกือบครบวงจรแล้ว
ตอนนี้เรียกว่าครบวงจรแล้ว
ครบวงจรนะเริ่มจากการเงินจนมาในเรื่องของ
นะคะ
develop ทุกอย่างครบวงจรครับ
โอ้โหมีทั้ง Product มีทั้ง Service ให้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะคะมีการการันตีด้วยรางวัลล่าสุดมีความภูมิใจกับรางวัลนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะครับมันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองต่อไป
ค่ะ
เสริมพลังให้กับเราเนาะเออ
ใช่เสริมพลังให้กับเรา
อืม
เออเออ
ครับเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นเครื่องการันตีว่าวันนี้เราได้สำเร็จขึ้นมา
ครับ
ทีละก้าวทีละก้าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอยากทำดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
รางวัลค่ะ คุณณัฐเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะชื่อ
เออ
ได้ครับ
รางวัลเต็มๆเป็นรางวัลอะไรเขามอบให้กับบริษัทแบบไหนคะ
รางวัลนี้ได้รับโอกาสจากทางนิตยสาร Business Plus ครับ ก็เป็นรางวัลเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ครับ
อื
อ
มื
มนี่รางวัลยอดเยี่ยมเลยนะคะ
อันนี้ Daily News ครับผม อันนี้
ค่ะ
เออ
มีโอกาสขึ้นไป talk Daily News ครับ
โอ้โหสุดยอดนะ
แล้วก็ได้รางวัล Daily News มาด้วยครับ
เนาะ ใจฟูเนาะภูมิใจ
28ใช่ไหม
ใช่ครับกำลังจะ29
อายุ <laughs> ย้ำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหอะไรกันเนี่ยเออแล้วจริงๆแล้วส่วนตัวตัวเอง
เออ
ครับ
นะฮะไลฟ์สไตล์เป็นไงบ้าง
จริงๆก็เรียนดนตรีมาอยู่ดนตรีมาก็ชอบเล่นดนตรีครับแต่ส่วนตัวก็ชอบอ่านหนังสือแต่ไลฟ์สไตล์จริงๆอ่ะผมเป็นคนที่ทำงานกับใช้ชีวิตร่วมกันได้
อ่ะ เออ เออยังไงยังไง
ก็จริงๆบางคนอาจจะบอกว่าเอาชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวมารวมกันเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหมครับแต่จริงๆต้องมองย้อนกลับไปว่าจริงๆถ้างานที่เรารักอ่ะ
เออ
มันสามารถทำให้เราทำร่วมกันกับการใช้ชีวิตของเราได้ ยุค
แบ่งเวลาให้เป็น
แบ่งเวลาให้เป็นบริหารจัดการให้มันด้วยกันได้
ให้มันอยู่ร่วมกันให้ได้
ทุกวันนี้สมมติถ้าเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็ทำงานได้ครับผมว่ายุคนี้เป็นยุคที่ทำหากินค่อนข้างง่ายครับ
ค่ะ
เออเออจริงๆ
ผม
อา
แล้วเนี่ยคุณเนี่ยต้องถือว่าประสบความสำเร็จเร็วมากนะ
เร็วมาก
เออคุณพอจะบอกแบบเทคนิควิธีอะไรให้หน่อยได้ไหมเออ
เคล็ดลับอืม
จริงๆก็ยังมองว่าตัวเอง สามารถประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆได้อีกแหละครับยังมีอีกหลายอย่างที่เราอยากทำแต่วันนี้ต้องพูดถึงนิยามของคำว่าความสำเร็จนะครับผมมองว่าคนเรามักจะไปมองในเรื่องของปลายทางแต่จริงๆแล้วมันอาจจะอยู่ที่ระหว่างทางก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมจะมองความสำเร็จแบบนี้เลยคือถ้าวันนี้เราคิดว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องเป็นอย่างที่เราหวังเป็นอย่างที่เราฝัน
เออ ครับ อืม เออ ฮะ
แต่จริงๆแล้วเราทุกคนประสบความสำเร็จอยู่ในทุกๆวันนะครับ
เออ
เพราะว่าจริงๆในเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันที่เราทำการที่วันนี้เราสามารถดูแลครอบครัวเราได้
อืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราประสบเลยเนาะการที่เรายังมีที่อยู่เรามีอาหารการกินที่ดีอยู่อย่างเงี้ยครับหรือสุขภาพร่างกายเราไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้เป็นโรคร้ายเนี่ยผมว่าก็เป็นความสำเร็จอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
อ่าครับ อืม เออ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 
หรือแม้กระทั่งเรามีเวลาที่อาจจะอยู่กับครอบครัวได้ใช้ชีวิตเพราะว่าองค์ประกอบของความสำเร็จนะครับมันก็จะมีในเรื่องของรายได้มีเรื่องของความรักครอบครัวในเรื่องของ
ครับ อ่า
อืม
สุขภาพเรื่องของเวลาและสิ่งเหล่านี้จริงๆคนเราไม่ต้องไปมองหาไกลเลยครับเพราะมันอยู่กับเราในทุกๆวันนั่นแหละแต่เพียงแค่คนส่วนใหญ่มันจะไปมองว่าจะสำเร็จได้ต้องเป็นอย่างที่หวังและเป็นอย่างที่ฝันเสมอไป
อืม มันจะกลายเป็นกดดันตัวเองไหม
มันจะกลายเป็นว่ากดดันตัวเองใช่ครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันอยู่ปลายทางครับมันคือความล้ำค่าระหว่างทางเวลาเราประสบความสำเร็จขึ้นมาครับสิ่งที่เราจะมองกลับไปคืออดีตที่เราฝ่าฟันอุปสรรคล้มเหลวล้มลุกคลุกคลาน
อืม
อ่าอ่า
นั่นแหละครับเพราะว่าอันนั้นคือล้ำค่าที่สุดเลย
อืม แต่คุณนัทนี่คือพอประสบความสำเร็จมาเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบครบวงจรแล้วคือเพื่อสร้างกำไรยังไม่พอแต่คืนเพื่อสังคมด้วยเราทำอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับส่วนตัวชอบทำ CSR มากคือชอบ
อา
เข้าไปช่วยเหลือในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าผมว่ายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งหายเวลาเราเติมเขาเดี๋ยวเราเต็มเองครับ
เออเออเออ
ใช่ครับ
อืม
เออก็รู้จักแบ่งปันล่ะ
ล่าสุดที่เราเห็นในภาพเอออันนี้คือไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
<laughs> ครับ อันนี้ก็ไปบ้านพักคนชราครับ
อา
บ้านพักคนชราเพราะว่าคนชราท่านอยากได้เพื่อนเนาะ
ค่ะไปช่วยเด็กๆ
แล้วก็อันนี้เป็นเด็กๆใช่ครับเด็กๆทางพิการแต่เด็กน้องคนนี้พิการแต่เล่นดนตรีเก่งมาก
ครับ
อ
อื
ใช่ครับ
ืมโอ้โฮนะคะถ้า
ม
มีโอกาสก็อยากจะทำอีกเรื่อยๆครับมีโอกาสอยากจะทำอีกเรื่อยๆ
ค่ะ อยากจะไปติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้เผื่อจะได้ร่วมบุญกันด้วยนะคะคุณนะหรือว่าอยากจะไปศึกษาเป็น
เออ
case study นะคะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเด็กๆคนรุ่นใหม่ก็อยาก
ครับ
ครับ
จะประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจติดตามคุณนัทได้ที่ช่องทางไหนยังไงได้บ้างคะ
จริงๆติดตามได้หลายๆช่องทางเลยครับก็เป็นช่องทางส่วนตัวนะครับ
อ้าว
Facebook ก็พัชรกิจชื่นชมฮะแล้วก็ IG ก็พัชรกิจ หรือ TikTok ก็มีนะครับ TikTok ก็มีแล้ว <laughs> ครับผม
นี่เลยบนหน้าจอด้านล่างนะคะทั้ง Facebook IG แล้วก็
เออ
TikTok ด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวจบรายการอยู่นะจะฝากขายบ้าน
อ๋อยินดีมากเลยฮะ
<laughs>
เอาขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ให้เกียรติ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่
รายการขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
พักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ